ตารางฝึกซ้อมของเมย์เนี่ยเป็นตารางฝึกซ้อมของมืออาชีพตั้งแต่เริ่มต้นเลย เหมือนกับว่า คุณแม่ผมเนี่ยวางแผนมาเลยว่าเด็กคนนี้ ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพื่อในวันหนึ่งเขาจะเป็นนักกีฬาแบบนี้ประสบความสำเร็จแบบนี้ในอายุที่ยังน้อย ซึ่งการประสบความสำเร็จที่ยังน้อยเนี่ยถือว่า เป็น เรียกว่าเป็นพรสวรรค์ของเขาด้วย ซึ่งบางคนไม่สามารถทำได้ มันเป็นความสามารถแต่ละบุคคล ซึ่งใครจะสามารถปรับตัวหรืออดทนกับตรงนี้ได้สำหรับเมย์นะฮะที่ผมคลุกคลีแล้วก็ฝึกซ้อมเข้ามาด้วยเนี่ย เมย์โดดเด่นกว่าคนอื่น ตรงที่เขามีความอดทน แล้วก็มีความตั้งใจมากกว่าคนอื่น พรสวรรค์ของเขาคือความอดทน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือความพยายาม เขามีความพยายามสูงมาก สังเกตจากการเล่นการแข่ง เขาจะไม่ค่อยทิ้งลูกง่ายๆ ถึงแม้โอเค บางช่วงจังหวะ บางเวลาเขาอาจจะมีหลุดบ้าง แต่ทุกครั้งเขาจะพยายามกลับมา เขาจะไม่มีการปล่อยเกม ตรงนี้คือเป็นสิ่งที่เมย์มีมากกว่านักกีฬาทุกๆคน ผมพูดได้เลยว่าทุกๆคนในวงการแบดเมืองไทยไม่มีตรงนี้เหมือนเมย์ ทำให้เมย์สามารถเดินมาถึงทุกวันนี้ได้เร็วกว่าคนอื่น และประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น
แล้วเวลาเราเห็น